สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูภาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่เก้า รูปเรขาคณิต สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูภาจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับวงกลมและวงรี เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูภาไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ ครูภาขอทบทวนความรู้เดิมนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเด็กๆได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะครูภาบอกเด็กๆว่าไงคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีลักษณะเหมือนเหมือนกล่องถูกต้องไหมคะ ด้านทุกด้านเท่ากันแบบนี้ก็ได้ หรือจะมีด้านสั้นด้านยาวแบบนี้ก็ได้ จะเป็นลักษณะกล่องแบนๆแบบนี้ก็ได้ ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ครูภายกตัวอย่างให้ให้เด็กๆดูนะคะ นั่นคือรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จำกันได้ไหมคะ ถ้าจำได้แล้วเราไปกันต่อเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ถัดมานะคะ เราก็จะมาทวนกันในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ หมุนยังไงก็ได้นะคะ จับวางยังไงก็ได้ แต่ต้องมี ต้องมีสี่มุมนะคะ ต้องมีสี่มุม เพราะเราบอกแล้วว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ ถัดมานะคะ ครูภาจะพาเด็กๆไปรู้จักกับทรงกลมนะคะ ทรงกลมนะคะ ทรงกลมนั้นจะมีลักษณะเป็น เหมือนลูกบอลนะคะ เป็นลูกบอลแบบนี้นะคะ ดูที่มือครูภาก็ได้นะคะ เป็นลูกบอลแบบนี้นะคะ จะไม่มีมุม ไม่มีด้านนะคะ เป็นลูกบอล ลูกบาสเกตบอล ลูกปิงปองนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เด็กๆลองดูสิ่งของที่อยู่รอบตัวเด็กๆดูนะคะ แล้วก็ลองดูสิคะว่ามีอะไรที่เป็นลักษณะทรงกลมแบบที่ครูภาถือแบบนี้บ้างนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ ทีนี้เราจะมารู้จักกับวงกลมกันต่อเลยนะคะ วงกลมนะคะ ก็จะลากจากจุดเริ่มต้นวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปบรรจบที่จุดเดิมนะคะ ไปบรรจบที่จุดเดิมนั่นเองนะคะ อย่างนี้เราจะเรียกว่าวงกลม ยังจำกันได้ไหมคะ อ่า น่าจะจำกันได้นะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เราจะมาทวนกันในเรื่องของรูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมนะคะ จะต้องมีห้าด้านกับห้ามุมนั่นเองนะคะ ดูในรูปนี้นะคะ นี่คือด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ ด้านที่ห้า มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ แล้วก็มุมที่ห้า รูปห้าเหลี่ยมก็จะต้องมีห้าด้านและห้ามุมค่ะ นะคะโดยรูปห้าเหลี่ยมเราก็จะถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมเหมือนกันนะคะเด็กๆค่ะทีนี้นะคะครูพาก็จะทบทวนเกี่ยวกับรูปหกเหลี่ยมนะคะก็จะต้องมีหกด้านกับหกมุมนะคะหกด้านก็คือด้านที่หนึ่งนะคะด้านที่สองด้านที่สามด้านที่สี่ด้านที่ห้าและด้านที่หกนะคะมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่มุมที่ห้าและก็มุมที่หกนะคะฉะนั้นรูปหกเหลี่ยมของเรานะคะก็จะต้องมีหกด้านแล้วก็หกมุมนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเราจะถือว่ารูปหกเหลี่ยมนั้นเราถือว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะครูพาทบทวนความรู้เดิมให้เด็กๆครบแล้วนะคะทีนี้เราจะไปรู้จักวงกลมกับวงรีพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะที่จะไปทำความรู้จักกับวงกลมและวงรีเด็กๆลองดูภาพที่ครูพาทำไว้นะคะมีสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงสีชมพูเข้มสีชมพูอ่อนอย่างนี้นะคะอันไหนเป็นวงกลมและอันไหนเป็นวงรีเด็กๆลองเดากันดูนะคะถ้าคนไหนยังไม่รู้ว่าวงกลมคืออะไรวงรีคืออะไรตามครูพาไปรู้จักวงกลมกับวงรีพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะเด็กๆครูพามีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะเกมของครูพาชื่อเกมว่าฉันคือใครนะคะให้เด็กๆดูนะคะครูพามีรูปที่หนึ่งจนถึงรูปที่แปดนะคะแต่ละรูปเนี่ยก็มีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะมนบ้างเหลี่ยมบ้างหรืออะไรก็ตามเด็กๆช่วยตอบครูพาหน่อยนะคะว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยฉันคือใครอ่านะคะทีนี้ครูพามีคำถามที่เด็กๆจะต้องตอบครูพานะคะครูพาขอถามว่ารูปใดบ้างเป็นรูปวงกลมอ่าเด็กๆลองเอานิ้วจิ้มไว้นะคะรูปไหนบ้างรูปที่เท่าไหร่หนึ่งจนถึงแปดรูปใดบ้างนะคะได้คำตอบกันหรือยังคะถ้าได้คำตอบแล้วไปช่วยครูพาดูเลยค่ะว่าครูพาตอบถูกหรือเปล่าครูพาตอบว่าคือรูปที่สองนะคะรูปนี้นะคะรูปที่สามและก็รูปที่หกไหนใครตอบเหมือนครูพาบ้างคะถ้าใครตอบเหมือนครูพาบ้างแสดงว่าเด็กๆรู้จักวงกลมแล้วนะคะถัดมาค่ะรูปใดบ้างเป็นรูปวงรีรูปใดบ้างเป็นรูปวงรีฉะนั้นก็จะต้องตัดข้อสองรูปสองรูปสามแล้วก็รูปหกทิ้งไปนะคะรูปใดบ้างคะเด็กๆได้กันหรือยังได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ยากเลยไปดูกันค่ะครูพาตอบว่ารูปที่สี่นะคะรูปที่ห้าแล้วก็รูปที่แปดนะคะเป็นวงรีอ่าเด็กๆอาจจะงงครูพาคะรูปที่หนึ่งกับรูปที่เจ็ดล่ะคะเป็นวงกลมหรือวงรีหรือเปล่า เราจะไม่ถือว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่เจ็ดเป็นวงกลมหรือวงรีนะคะเพราะว่ามันมีอะไรคะ มันมีเหลี่ยมเห็นไหมคะเด็กๆมันมีมุมมันมีด้านนั่นเองนะคะฉะนั้นรูปที่หนึ่งกับรูปที่เจ็ดไม่ใช่ทั้งรูปวงกลมแล้วก็รูปวงรีนะคะ เนื่องจากว่านะคะการที่จะเป็นรูปวงกลมและรูปวงรีจะต้องเป็นรูปที่ไม่มีด้านกับไม่มีมุมนั่นเองค่ะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะเด็กๆทีนี้มารู้จักกับวงกลมกับวงรีกันนะคะค่ะสมมุติถ้าครูพามีวงกลมแบบนี้นะคะวงกลมแบบนี้เขาบอกว่าวงกลมนะคะเมื่อพับครึ่งนะคะเมื่อพับครึ่งให้สองข้างทับกันสนิทพอดีจะพับได้หลายแนวและเมื่อขีดเส้นตามรอยแนวพับจะได้เส้นที่ยาวเท่ากันแบบนี้นะคะเด็กๆลองตัดกระดาษเป็นวงกลมและลองพับดูนะคะแล้วลองขีดเส้นดูดูสิคะว่าได้เส้นแบบนี้ยาวเท่ากันทุกเส้นเหมือนของครูพาหรือเปล่านะคะ ถัดมานะคะถ้าเป็นวงรีนะคะถ้าเป็นวงรีวงรีนั้นเมื่อพับครึ่งให้สองข้างทับกันสนิทพอดีจะพับได้แค่สองแนวเท่านั้นนะคะและเมื่อขีดเส้นตามรอยพับทั้งสองเส้นนั้นจะยาวไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะเส้นนี้จะสั้นกว่าเส้นที่อยู่ในแนวนอนแบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆลองตัดกระดาษแล้วลองพับดูนะคะพับเสร็จแล้วถ้าเปิดเรียนลองเอามาให้คุณครูดูได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้ครูพาขอตรวจสอบความเข้าใจของเด็กๆเกี่ยวกับวงกลมและวงรีหน่อยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะเด็กๆว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะน่าน่าจะรู้จักกันดีนะคะรูปนี้เป็นรูปผีเสื้อนั่นเองนะคะครูพามีคำถามนะคะมีวงกลม มีวงรีอย่างละเท่าไหร่นะคะจากรูปผีเสื้อรูปนี้นะคะเด็กๆลองนับดูนะคะมีวงกลมแล้วก็มีวงรีอย่างละเท่าไหร่เด็กๆลองนับได้เลยค่ะครูพาให้เวลาเด็กๆลองนับดูนะคะ ได้ไหมเอ่ย ดูดีๆนะคะ ที่ทับซ้อนกันก็ถือว่ามันเป็นวงกลมหรือวงรีได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะนะคะวงกลมมีอะไรบ้างนี่ครูพาเห็นชัดๆเลยมีตรงนี้นะคะตรงหนวดของผีเสื้อตรงนี้นะคะหนึ่งแล้วก็สองนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือสามนะคะหัวของผีเสื้อนะคะสามมีตรงไหนอีกมีตรงปีกอีกใช่ไหมคะสี่นะคะปีกมีสองข้างก็ห้านะคะแสดงว่าครูพามีวงกลมทั้งหมด ห้ารูปด้วยกันนะคะส่วนวงรีมีกี่รูปอ่าไปดูกันเลยค่ะอ่ามีตรงตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะปีกสีฟ้าฟ้านี่นะคะเมื่อกี้สี่แล้วก็ห้า แล้วก็หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปดนะคะปีกสีชมพูก็เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนั่นเองค่ะฉะนั้นครูพามีวงรีนะคะสิบสองรูปแสดงว่ารูปผีเสื้อรูปนี้นะคะมีวงกลมทั้งหมดห้ารูปแล้วก็มีวงรีทั้งหมดสิบสองรูปนั่นเองค่ะไหนใครตอบถูกบ้างคะถ้าใครตอบถูกแสดงว่าเด็กๆเข้าใจในเรื่องนี้แล้วค่ะ ถัดมาค่ะ เหมือนน้องหมาไหม เหมือนน้องหมาไหมคะเด็กๆรูปที่สองของครูพาค่ะคำถามครูพานะคะ มีวงกลมอยู่เท่าไหร่ มีวงรีอยู่เท่าไหร่ค่ะเด็กๆลงมือนับเลยค่ะเอาแค่เฉพาะวงกลมกับวงรีนะคะเด็กๆได้หรือยังอันนี้รูป ชิ้นส่วนน้อยนะคะองค์ประกอบน้อยมีอยู่ไม่กี่อันเองเด็กๆนับได้หรือยังคะ อ่าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะวงกลมก็มีหน้าน้องหมาถูกไหมคะเป็นหนึ่งลูกกระตาเป็นสองเป็นสามขาเป็นสี่ขาเป็นห้า ฉะนั้นเรามีวงกลมทั้งหมด ทั้งหมดห้ารูปนั่นเองค่ะตามทันไหมคะมีหน้าของหมานะคะหนึ่งลูกตาสองข้างสองสามเท้าสองข้างตรงนี้สี่แล้วก็ห้าค่ะส่วนวงรีมีอยู่เท่าไหร่ไปดูกันค่ะหูหนึ่ง หูสอง ปากเป็นสาม ตัวเป็นสี่หางเป็น ห้า นะคะแสดงว่าเรามีวงรีทั้งหมด ห้ารูปค่ะตรงจมูกเป็นสามเหลี่ยมเราไม่นับนะคะเด็กๆไหนใครตอบถูกทั้งสองข้อคะถ้าตอบถูกทั้งสองข้อเด็กๆเก่งมากเลยค่ะแสดงว่าเด็กๆเข้าใจในเรื่องของวงกลมแล้วก็วงรีแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆช่วยครูพาหน่อยนะคะฉันเป็น วงกลมหรือวงรีค่ะครูพามีรูปตั้งแต่รูปที่หนึ่งจนถึงรูปที่สิบเอ็ดนะคะเด็กๆช่วยตอบครูพาหน่อยว่าแต่ละรูปรูปไหนบ้างเป็นวงกลมรูปไหนบ้างเป็นวงรีค่ะ รูปวงกลมรูปไหนบ้างคะเด็กๆรูปที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยแบบนี้กลมไหมคะเด็กๆดูจากไหนได้บ้างเด็กๆดูจากเส้นประตรงนี้นะคะว่าเขาแบ่งครึ่งได้เท่ากันทั้งสองเส้นหรือเปล่านะคะครูพาให้เวลาเด็กๆลองดูนะคะวงกลมกับวงรีนะคะทั้งหมดสิบเอ็ดรูปด้วยกันค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกได้หรือยังอย่าเพิ่งหลับนะคะเด็กๆอ่าเช้านี้อากาศสดชื่นนะคะ ไปดูเลยค่ะ วงกลมนะคะก็จะมีรูป มีรูปที่หนึ่งนะคะมีรูปที่หนึ่งรูปที่สองนะคะรูปที่สี่นะคะรูปที่ห้า แล้วก็รูปที่หกนะคะมีอีกไหมมีค่ะมีรูปที่สิบเอ็ดนะคะเอ๊ะใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ อ่ารูปสิบเอ็ดก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะรูปใดบ้างเป็นรูปวงรีค่ะรูปวงรีก็ได้แก่ รูปที่สามเห็นไหมคะสองเส้นยาวไม่เท่ากันนะคะรูปที่เจ็ดนะคะเหลื่อมกันนิดเดียวนะคะรูปที่แปดนะคะรูปที่เก้านะคะแล้วก็รูปที่ รูปที่สิบนะคะสั้นยาวกว่ากันนิดเดียวเองนะคะเด็กๆตอบถูกไหมคะ อ่าถ้าตอบถูกเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะเราได้รู้ว่าวงกลมกับวงรีนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ วงกลมนั้นจะมีรอยพับครึ่งหลายเส้นและแต่ละเส้นจะยาวเท่ากันนะคะอย่าลืมนะคะไปตัดวงกลมแล้วเด็กๆลองพับแล้วลองขีดเส้นดูนะคะ ส่วนวงรีนั้นจะมีรอยพับครึ่งแค่สองเส้นนะคะและสองเส้นนี้จะยาวไม่เท่ากันนะคะอย่างในรูปครูพานะคะจะมีเส้นที่สั้นแล้วก็เส้นที่ยาวแบบนี้นะคะเด็กๆลองไปตัดกระดาษเป็นวงกลมและวงรีแล้วลองพับกันดูนะคะว่าได้เหมือนของครูพาหรือเปล่าค่ะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะจบเรื่องวงกลมกับวงรีไปนะคะครูพาก็มีแบบฝึกทบทวนให้เด็กๆได้ทบทวนทำกันดูนะคะก็จะมีแบบฝึกที่หนึ่งนะคะให้เติมคำตอบนะคะซึ่งจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหน้าเก้าสิบสองนะคะแบบฝึกที่สองก็คือให้ขีดเครื่องหมายถูกในวงกลมนะคะและกากบาทเครื่องหมายผิดในวงรีนะคะซึ่งจะอยู่ในหน้าเก้าสิบสามรวมถึงเติมคำตอบให้ถูกต้องด้วยค่ะนะคะเด็กๆต้องหมั่นทบทวนนะคะแล้วก็ฝึกฝนการทำแบบฝึกด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับวันนี้ครูพาต้อง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย